ครับ พาเพื่อนๆมาเสียบยอดพุทราป่ากันครับ ครับ <laughs> อ่า โอ้ มีลูกแล้วเด้ นี่ มีลูกแล้วเพื่อนๆ มันเป็นต้นพันธุ์ กิ่งพวกนี้ตัดทิ้งเลยครับ โอ้ย น้ำเยอะ เดี๋ยวมาทำความสะอาดให้เลย อ่า เดี๋ยวอันนี้ไว้เป็น อ่า ไฟเสียบพุทราห้าสิบนะครับ ซึ่งเป็นต้นตัวผู้เนาะ อันนี้จะเสียบ อ่า พุทราหิมะขาวนะครับ อ่า ตัดหญ้าออกครับ เสร็จแล้วแล้วก็ เพื่อนเห็นหนามเขาไหม นี่ครับหนาม หนามพวกนี้ก็จะเป็น อุปสรรคในการ พันของเรานะครับ อ๋อ หนามพวกนี้หลุดง่าย เพื่อนเคาะนิดนึงก็หลุดแล้ว นะครับ เนี่ยอุปสรรคในการทำงานครับ นี่ เพื่อนๆเตรียมต้นพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนก็มาแต่งต้นพันธุ์หน่อยเขาบอกว่า บริเวณที่เราเลื้อยตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะ เป็นแผลช้ำๆเราก็ต้องตัดขึ้นมาอย่างนี้ครับ นี่ครับ แผลจะได้ไม่ช้ำนะครับ อืม ตาตัวเอง เออ แบบนี้ก็เป็นเรื่องเป็นเล่า อืม นี่ครับ น้ำตาไหล นี่เพื่อนๆดูนะครับ เราจะดูเฉพาะบริเวณขอบๆตรงนี้นะแผลพวกนี้นะที่เราต้องการนะฮะตรงนี้ช้ำก็ไม่เป็นไรเนาะ นี่นะครับด้านข้างนะทีนี้เรามาเตรียมกิ่งกันครับ ห่อไว้ครับ กิ่งนี้นะครับ เกิดจากที่เราไปแต่งต้นเขาแล้วก็กิ่งหักเสียดายกิ่งครับ ก็เลยว่าหาต้นพันธุ์เสียบไป นี่ครับ กิ่งนะครับ เราก็เลือกกิ่งที่เป็นง่ามแบบนี้นะครับ นี่ ได้กิ่ง พันธุ์ดีอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็จะเสียบต้นหนึ่งสักสองอันนะครับสามอันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กิ่งเล็กด้วย มีกิ่งเยอะนะครับ นี่ครับเลือกสักกิ่งหนึ่ง นี่กิ่งนี้ละกันสวยงามครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆได้กิ่งแล้วเพื่อนๆก็ต้องมาพันกิ่งไว้นะครับ พันกิ่งให้อ้อมทำมัมมี่เขาครับเนาะ ทำมัมมี่กิ่งครับ เพื่อนๆทำมามี่แบบนี้นะครับ ทุกอันเลย เสียบยอดพุทราครับ เสียบยอดพุทราครับ อ๋อครับ นี่ครับ <coughs> ทำมามีสองกิ่งตอนสักเสียบยอดสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เสร็จแล้วนะครับ นี่รอยเลื่อยอ่ะ ฝั่งไหนฝั่งนี้ข้างๆนะครับ ดึงลงมาเลยครับ ตัดขึ้นมานิดนึงครับ นี่ครับ เสร็จแล้วมาทำริมครับ ริมแบบการเสียบยอดนี่คือ ฝั่งหนึ่ง สไลด์นะครับ ฝั่งหนึ่งก็เฉียงให้เป็นแบบนี้นะครับ นี่ฝั่งหนึ่งสั้นฝั่งหนึ่งยาวนะครับ ทีนี้เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรเราเสียบลงไปเนี่ยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะสนิทเลย <coughs> กิ่งหนึ่งเราทำสักสองต้นนะครับสองตอนนะครับ อันนี้สนิทแล้วนะ อันที่หนึ่งนะครับ อีกอันหนึ่งครับ อ่า นี่ครับ ดึงลงยาวๆเลยครับปึ๊บ สองอันนะครับ แล้วก็แหวกครับ แกะเปลือกตรงนี้นะครับเพื่อน เนี่ย แกะอย่างนี้ บริเวณแกะเนี่ยครับเพื่อนๆ เขาก็จะเป็นแผลเราก็ตัดออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบไปเลยครับ เนี่ยเขาก็จะสนิทพอดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็พันเลยครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายไหมครับเพื่อนๆนะ นี่ครับ พาเพื่อนๆมาเสียบยอดพุทราป่าตอป่าง่ายๆนะครับ จากกิ่งที่เราทำหักแล้วเรามาเสียบดูนะครับเพื่อนๆเนาะก็เป็นการขยายพันธุ์การพัฒนาความรู้เรานะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ